มาออกแล้ว ขณะนี้ เจโร่เป็นตัวนำคู่กับ โกลเด้นไมล์ มุงมิงเป็นตัวที่สามบลูอายที่สี่ ชิคาปูที่ห้า ที่โค้งไปสาม โกลเด้นไมล์เป็นตัวนำคู่กับ เจโร่ คนนี้บูอายเป็นตัวนำ โกลเด้นอายเป็นตัวที่สอง เจโร่ที่สามมุงมิงที่สี่ คมเดชที่ห้า ที่โค้งไป10ออกทางตรง บูอายเป็นตัวนำชิคาปูเป็นตัวที่สองคมเดชที่สาม อันนี้บูอายเป็นตัวนำ นี่เทสตาเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้วนี่เทสตาเป็นตัวนำบูอายเป็นตัวที่สองมุงมิงที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ เจโร่เป็นตัวนำคู่กับ โกลเด้นไมล์ มุงมิงเป็นตัวที่สามบลูอายที่สี่ ชิคาปูที่ห้า ที่โค้งไปสาม โกลเด้นไมล์เป็นตัวนำคู่กับ เจโร่ คนนี้บูอายเป็นตัวนำ โกลเด้นอายเป็นตัวที่สอง เจโร่ที่สามมุงมิงที่สี่ คมเดชที่ห้า ที่โค้งไป10ออกทางตรง บูอายเป็นตัวนำชิคาปูเป็นตัวที่สองคมเดชที่สาม อันนี้บูอายเป็นตัวนำ นี่เทสตาเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้วนี่เทสตาเป็นตัวนำบูอายเป็นตัวที่สองมุงมิงที่สาม